สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ Vip นะคะ ใน อ่าของวันที่ สิบแปด นะ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ เดี๋ยวมาดูผลกันก่อนนะคะ ค่อยไปดูตัวใหม่เนาะ แล้วก็พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามที่แอดเขียนไว้ให้เลยนะคะ ในกลุ่มเราก็จะมีนอยไทยลาวเนาะ อ่าที่เป็นหลักๆก็นอย นอยกับลาวนะคะ แล้วก็แนวทางเลขธูปเนาะ ก็จะมีลาวสตาร์นะคะ นอยกาชาด ลาวอ่า ลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจะสนใจทักทายได้เลยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ได้แนวทางแล้ว หรือว่า อ่ามีแนวทางในใจหรือรอแนวทางของแอดนะคะ ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคเนาะ อ่า แอดแนะนำนะคะ บ้านซับร่ำรวยนะคะ พี่ๆจ๋าบ้านซับร่ำรวยนะคะ สามารถ กด อ่าลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ แอดจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านไหน ไปเสี่ยงโชคในบ้านนี้ครั้งแรกนะคะ ซื้อครบหนึ่งร้อยได้อีกห้าสิบนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าต้องแจ้งน้องแอดมินด้วยเนาะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยนะคะอ่ะก็จะได้ส่วนตรงนี้ไปด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูแนวทางของวันที่สิบแปดนะคะ สำหรับของวันนี้นะคะนอยอ่าลาวสตาร์นะคะ สี่เจ็ดสองนะคะ เสียดายเนาะถ้ามีสองนี่ตารางเราแตกอีกสามตัวเลยนะคะอ่าเจ็ดสองสองเจ็ดแอดหลุดไปนะคะตัวเด่นที่เจ็ดมา แต่เจ็ดสองไม่มีส่วนล่างนะคะเก้าเจ็ด วิ่งรูดที่เก้านะคะพี่พี่จ๋าวิ่งรูดที่เก้า เก้าเจ็ดตารางเรามา แล้วก็ตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะอ่ามาตัวเน้นเนาะ มาดูรอบสตาร์ Vip นะคะสำหรับรอบสตาร์ Vip นะคะหนึ่ง สาม สอง อ่าสาม สอง สอง สามแอดไม่มีนะคะตารางก็มาทั้งสามทั้งหนึ่งตัวเด่น เด่นที่สามมา วิ่งเข้าวิ่งรูดที่สามนะคะพี่พี่จ๋าแต่สาม สองแอดไม่มีนะคะ อ่าถ้าใครนำสามไปเป็นแนวทางก็จะได้สาม สองนะคะส่วนล่างหนึ่ง สี่นะคะตัวเด่นที่สี่เรามาแต่ ไอ ซี ซี นะคะ แอดมีแต่หนึ่ง สี่เนาะออกสี่ สี่นะคะ อันนี้ก็จะเข้าวิ่งรูดนะคะพี่พี่จ๋าวิ่งรูดบนนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดในลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งรูดที่เก้าเจาะเก้าเจ็ด ส่วนลาวสตาร์ Vip วิ่งรูดที่สามนะคะพี่พี่จ๋าอ่ะ ไปตามต่อกันของวันที่สิบแปดนะคะ อ่ะมาวันที่สิบแปด ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่ะมาดูกันสำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดก็จะมีเจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เก้านะคะเก้าหรือหกเนาะ อ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะแอดให้วิ่งรูดที่ เอาดูว่าจะเขียนเลขเจ็ด วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะวิ่งรูดที่เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะคะวิ่งรูดที่เจ็ดกับศูนย์ อ่ะมาดูกันว่าเจ็ดมีตัวไหนกันบ้าง เจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้าง สำหรับแนวทางในชุดกันนะคะแอดก็จะมีหนึ่งสี่แล้วก็ห้าสี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับเด่นในเจ็ดก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่นะคะถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะพี่บีจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะส่วนในหลักศูนย์นะคะแอดเน้นไปที่ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหรือศูนย์หกเนาะส่วนแนวทางในชุดกันแอดเน้นไปที่หนึ่งสี่นะคะ อ่ะ ได้แนวทางของแอดแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแอดปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับบ้านซับร่ำรวยนะคะพี่บีจ๋า อ่ะกดหากดทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะแล้วก็สมาชิก ที่เสี่ยงโชคบ้านนี้ครั้งแรกนะคะแจ้งน้องแอดมินด้วยนะคะว่ามาจากช่องพนิดาพารวยเนาะอ่าเพราะว่า เมื่อซื้อครบหนึ่งร้อยเราจะได้อีกห้าสิบนะคะพี่ๆจ๋าสนใจทักทายได้เลยนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ